การที่เรานั่งสมาธิ มันเป็นการฝึกกายเราฝึกวาจาเราฝึกใจของเราให้มันเป็นระบบระเบียบ มีปัญญาขึ้น และนี้คือผลกรรมที่จะส่งผลให้เราเจริญทางโลก และทางธรรมก็เจริญด้วย ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ปิดกั้นไม่ให้เราเจริญทางโลกนะเจริญได้เต็มที่เลย โภคทรัพย์ จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรม ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย ขอเราเป็นผู้มีอายุยืนนานตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ทำสี่ประการที่น่ารักใคร่น่าพอใจหาได้ยากในโลก จะเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นได้ด้วยการทำสี่ประการ คือศรัทธาศีลจาคะปัญญา สี่ข้อนี้ตัดไปหนึ่งข้อคือตัดสุตตะ ดังนั้น ถ้าตัดสุตตะไปหนึ่งข้อจะเหลือศรัทธาศีลจาคะปัญญา จะได้สมปรารถนาในปัจจุบัน แต่ถ้าโยมเติมสุตตะไปหนึ่งอัน เป็นเหตุสำเร็จสมปรารถนา และปรินิพพานได้ หลังจากกายแตกทำลาย นี่คือเส้นทางที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ นั้นถ้าโยมไม่เชื่อคือโยมไม่เชื่อพระเจ้าอาตมาไม่เกี่ยวเพราะอาตมานำพระสูตรมาบอกให้ เพราะนั้นคำสอนอาตมาไม่มี คำสอนสาวกไม่มีมีไม่ได้ เพราะสาวกเป็นเพียงผู้ฟัง สาวกมีสี่คือภิกขุสาวกภิกขุณีสาวกอุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวก เรียกพุทธบริษัทสี่ เป็นผู้เดินตาม ไม่ใช่เจ้าลัทธิ ไม่ใช่คนบัญญัติคำสอนไม่มีหน้าที่ ฟัง ทำความเข้าใจใคร่ควร นำไปปฏิบัติหลุดพ้นจบแค่นี้เอง อยากเจริญทางโลกก็ทำตามที่พระเจ้าบอก บอกแผนที่ให้หมดไม่ต้องไปคิดเอง เราวางความเห็นเราวางความเห็นผู้รู้ใดๆในโลกเชื่อพระพุทธเจ้า ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว นะความเจริญทางโลกทำอย่างนี้นะแนวทางลองไปพิจารณาดูเนาะ